ราศีนี้ราหูย้ายเดือนตุลาคม มีดวงรวยฟ้าผ่าพลิกร้ายเป็นดีนะครับผมและราศีที่ผมกล่าวมาสี่ราศีเนี่ย จากร้ายคุณไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งร้ายๆหรือเจออะไรก็ตามมันจะพลิกเป็นดีอย่างกับตาลปัตรคุณจะรวยฟ้าผ่าถ้าคุณสั่งสมบุญมาพอเพียงนะครับผมได้แก่ราศีอะไร ราศีเมษครับราศีอันดับหนึ่งคือราศีเมษที่ว่าจะพลิกร้ายเป็นดีและพลิกแบบ พลิกฝ่ามือเลยนะคือราศีเมษ ราศีเมษผมจะบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป ถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วก็หลังจากนั้นเรื่อยๆเลยดาวพฤหัสจะเข้ามาแทนที่ความจริงดาวพฤหัสเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่ต้นปีกลางๆปีแล้วแหละของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่า ราหูมันยังอยู่ พอคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามามันก็เหมือนกับคุณไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย พอคุณไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็จะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเพราะดาวราหูมันยังอยู่แต่ดาวพฤหัสมันส่งผลดีมากเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าดาวพฤหัสเข้ามันเข้ามาแล้วแหละแต่ว่าพอราหูออกตามที่ผมบอกก็คือเดือนตุลาคมวันที่สิบสี่ สิบห้าถึงสิบเจ็ดแต่พอออกปุ๊บ ราศีเมษจะร่ำรวยและรุ่งโรจน์อย่างสุดๆดาวธรรมะดาวผู้ใหญ่ดาวสิ่งดีๆดาวแห่งโชคลาภจะเข้ามาหาราศีเมษอย่างเต็มเปี่ยมเรื่องความรักเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรต่างๆรวมถึงการให้เงินก้อนใหญ่การให้โปรเจกต์ใหญ่อะไรต่างๆบานตะไทยครับผมมันจะเข้ามาหาราศีเมษก็ถือว่าเป็นราศีที่โชคดีเป็นอันดับหนึ่งของบรรดาสิบสองราศีความจริงราหูย้ายมันได้หลายราศีมากมายมากกว่าสี่ราศีนี้อีกนะแต่ความจริงราศีเมษผมจัดให้เป็นอันดับหนึ่งเดี๋ยวผมยกมาคร่าวๆสี่ราศีพอ ราศีอันดับสองคือราศีกุม ราศีกุมมีสิทธิ์ได้เกณฑ์แบบว่าเกณฑ์ได้โชคใหญ่เกณฑ์ได้อะไรดีๆหรืออาจจะได้ บ้านใหม่รถใหม่หรือได้ของอะไรกำนันของแบบใหญ่ๆโตๆชิ้นใหญ่ๆหรือเงินก้อนใหญ่ที่ดินจะได้อะไรพวกนี้พอราศีกุมราหูก็ย้ายเหมือนกัน ออกพอราหูย้ายออกคือมันจะได้เขาเรียกว่าพอคุณเจออะไรทุกๆมานานน่ะพอคุณเจออะไรที่ไม่ค่อยดีหรืออะไรที่ประสบเคราะห์กรรมนานๆมันจะพลิกจากร้ายเลยนะกลายเป็นดีผมจึงให้ราศีที่สองเป็นราศีกุมเพราะราศีกุมเวลาที่คุณเจอเคราะห์มันจะเจอค่อนข้างหนักเวลาที่คุณเจอโชคลาภมันก็เจอหนักตามไปด้วย นะครับผมก็คือได้รับโชคลาภก็ได้รับทีเดียวก้อนโตเลยจึงบอกว่าพยายามที่สร้างบุญไว้หน่อยหนึ่งสำหรับราศีกุมผมว่าไม่หน่อยต้องสร้างเยอะหน่อยผมจะบอกว่าราศีที่สามคือราศีมังกรราศีมังกรเป็นราศีที่ ทำงานเก่งเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทำงาน เป็นเลิศเลยสำหรับราศีมังกรจึงบอกว่าถ้าราศีมังกรทำงานแล้วส่วนใหญ่มักจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลจึงบอกว่าถ้าดวงมาด้วยเนี่ย ก็ยิ่งดียิ่งแจ๋วแต่สำหรับสามอันดับสามผมให้ราศีมังกร อันดับสี่ราศีกรกฎดวงจะเปลี่ยน ราศีกรกฎนี่ดวงจะเปลี่ยนแล้วราศีกรกฎถ้าราหูมีมามีอิทธิพลในช่วงก่อนๆอาจจะย่ำแย่หน่อยแต่พอที่ราหูออกปุ๊บลง เพราะว่าดาวดีๆ มันจะเข้ามาหาราศีกรกฎดาวใหม่ๆดาวแห่งโชคลาภ เพราะจะว่าพอราหูออกแค่นี้คุณก็ได้รับอิทธิพลมากพออยู่แล้วสำหรับสี่ราศีนี้แต่ว่าพอราหูออกปุ๊บแล้วมีดาวดีเข้ายิ่งรุ่งโรจน์ครับผมสำหรับสี่ราศีนี้ผมให้เป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะราศีเมษรองลงมาคือราศีกุมได้รับโชคใหญ่นะครับผม ราศีมังกรราศีกรกฎก็ได้รับอิทธิพลด้วยแต่ผมไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่ถ้าส่งเสริมจริงๆคือมีราศีเมษกับราศีกุมราศีอื่นก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยได้รับมากเท่าไหร่ไม่สู้สี่ราศีนี้นะครับผม จบไปแล้วถ้า ใครต้องการทราบข้อมูลดีๆหรือว่าได้รับ ข่าวสารที่ดีๆก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าใครต้องการดูลายมือพี เอฟ ซี ส่วนตัวหรือดูดวงส่วนตัวก็ ทักมานะครับผมก็ทักส่วนตัวนะครับ